สวัสดีครับพบกับช่อง Nonny.com อีกแล้ว วันนี้นะคะเราก็จะมารับคำท้านะคะ10 อันดับสกูชี่ที่ใหญ่หรือว่า10 อันดับสกูชี่ยักษ์โอ้สกูชี่ยักษ์ อะไรอย่างนี้ ก็ท้ามาในไลน์นะคะวันนี้ก็จะมารับคำท้าให้นะคะโอเคค่ะก็เดี๋ยวไปดูอันดับที่10กันเลยนะคะ อันดับที่10นะคะก็จะเป็นไม่ Glow in the Dark Pumpkin นะคะ คือแบบแพ็คมันใหญ่เวอร์ กลิ่นหอมมากกลิ่นองุ่นนะคะแล้วก็มีอะคริลิกแพ็คเล็กๆด้วยมันก็ไม่ถือว่าเล็กนะเนี่ย ค่ะอันดับที่9นะคะก็จะเป็น จัมโบ้สตรอเบอรี่พูนิมารุนะคะ หอมสับปะรดแล้วก็มีเป็นอันนี้ rainbow tag อันดับที่8นะคะ8 8 8 8เป็น ชิ้นนี้ เป็นหมาฮอทดอกฮอทดอกอะไรอย่างงี้ อุ้ยชอบ นี่นะคะอันดับที่7นะคะก็จะเป็น นี่เลย Jumbo Peach iBloom นะคะ อันดับที่6ค่ะก็จะเป็น Wimpy Dolphin นะคะ น่ารัก มีความเหิร์ของใหม่อะแก อันดับที่เท่าไหร่เนี่ย1 2 3 4 5ใช่เหรออันดับที่5นะคะก็จะเป็น ชิ้นไหนดีอะ เป็นชิ้นนี้ละกันนะคะชิบูย่าโทส อันดับที่4นะคะ ก็จะเป็น ไม่เลยแองจี้ลมนะคะชิ้นนี้ก็ใหญ่เอาการเอางานอยู่ ฮัลโหล อันดับที่3นะคะ ก็จะเป็นใน English Bread ของ iBloom มีความดาร์กมากแพ็กเกจอันดับที่2ก็จะเป็น Italian Bread ชวานะคือมันออกไซส์เล็กมาแล้วแล้วแบบเราเป็นคนที่ความรู้สึกช้ามากแบบออกมามันก็แบบงานๆอุ้ยน่ารักดีอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ซื้อนะแล้วพอมันเริ่มหายากมันเริ่มแบบหมดร้านนี้หมดร้านนี้หมดแต่ยังไม่แลนค่ะร้านนี้หมดร้านนี้หมดอ่ะเฮ้ยเราอยากได้ว่าทำไมมันน่ารักอย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้ก็เริ่มรู้สึก <laughs> แบบนั้น ใครเป็นแบบเราคอมเมนต์เลย ใน Italian bread คือแบบมันใหญ่มาก และอันดับที่หนึ่งของเราเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่เป็นชิ้นนี้เลย ตือตือตือส้มโอไทยคือมันใหญ่มากอ๋อใหญ่เต็มหน้าจอเลยส้มโอไทยคือมันใหญ่มากใหญ่จริงๆนะคะ ลองเทียบกับเนี่ย English bread อะคือแบบ <laughs> นี่เป็นของแบรนด์พี่เฟย์แบรนด์ Toys Box Shop นะคะ นี่นะคะ มีบงมีใบมีสายห้อยด้วย คือแบบมันน่ารักมาก แล้วก็มีลายเส้นนะคะ มองไม่เห็น บีบกัน คือแบบ slow มาก slow สุดๆ slow แบบเสียเวลาชีวิต ทอดอ ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะคะ แล้วก็ ไม่มีอะไรมาก บ๊ายบาย subscribe แล้วก็ไปดู subscribe เอ้ย ไม่ใช่สิ follow Instagram nonny.com_youtuber ได้นะคะ Nonny.com ตามชื่อ channel แล้วก็ underscore y YouTube น่าจะสะกดแล้วก็เติม r ไปแค่นี้นะคะ ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe channel ใน พูดกี่รอบแล้วเนี่ย แล้วก็ไป กดติดตามแฟนเพจ Facebook nonny.com ด้วยนะคะ บ๊ายบาย